สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเจี๊ยบค่ะ
ค่ะ
วันนี้คุณเจี๊ยบมีเคสค่ะ
พี่เจี๊ยบนะคะ
มีเคสอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
เออวันนี้ของพี่เจี๊ยบก็เป็นเคสมะเร็งเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นมะเร็งลำไส้
ค่ะ
ที่ยังไม่อยู่ในจุดของภาวะลุกลาม ก็คือเป็นระยะเป็นระยะสามนะคะ
อืม ค่ะ
ผู้ป่วยผู้ป่วยซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
ด้วยวัย เจ็ดสิบหก ปี
อืม
เป็นมะเร็งลำไส้ระยะสาม
ค่ะ
ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่มาเจอพี่เจี๊ยบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ก็คือเมื่อเดือนที่แล้ว
ค่ะ อืม
ก็ตอนที่มาเจอเนี่ยก็คือผู้ป่วยอะรับคีโมไปแล้วทั้งหมด เจ็ด เข็ม
อืม
ซึ่งคุณหมอเนี่ยแจ้งแล้วว่าผู้ป่วยท่านนี้เนี่ยจะต้องรับคีโมทั้งหมด สิบสอง เข็ม ก็ผ่านไปแล้วเจ็ด ก็จะเหลืออยู่ประมาณห้าอ่าฮะทีนี้ประเด็นก็คือผู้ป่วยรับมาถึงเจ็ดเข็มเนี่ยสำหรับคนอายุ
ค่ะ
เจ็ดสิบหก เนี่ยจริงๆร่างกายก็ไม่ไหวหรอกอย่างที่เรารับรู้กันดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็มาเจอตอนเข็มที่เจ็ดซึ่งไปเข็มที่แปดไม่ได้
อืม
อ่าเพราะว่าอาการผลข้างเคียงมาตูมตูมตูมเยอะมากตั้งแต่เพลียปากเป็นแผล
อืม ค่ะ อืม
นะคะเม็ดเลือดขาวตกอาเจียน
อืมอืม
ไม่กลืนอาหารแล้ว
ครบเลย
แล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาล
อืม
คือไม่กลืนอาหารแล้วกินอาหารไม่ได้แล้ว
อ
นะคะแต่คุณหมือก็ยังยังยังดูแลแบบเหมือนหยอดนะอาหารเหลวอะค่ะให้ให้อยู่ยังไม่ถึงกับขนาดที่ต้องเจาะแล้วก็ใส่สายให้กับร่างกายก็คือพยายามให้อาหารเหลวๆทานอยู่แต่ว่าผู้ป่วยก็ไม่ยอมกลืนไม่ค่อยกลืนแล้วเพราะปากเนี่ยก็เป็นแผลไปหมดเลยนี้
ม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
การไปเยี่ยมก็ยากแต่ว่าเขาก็ให้พี่สาวคอยดูแลตัวของน้องที่ติดต่อมาเนี่ยเป็นน้องสาวที่อยู่กรุงเทพเสร็จแล้วคุณแม่ก็อยู่ต่างจังหวัดทีนี้ประเด็นก็คือกลับบ้านไม่ได้เพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
ร่างกายทรุดต่ำทรุดทรุดมากเม็ดเลือดขาวต่ำแล้วก็ต้องนอนอยู่โรงพยาบาลพี่เจี๊ยบก็เลยเมื่อวันที่ยี่สิบสองก็เลยมาเจอก็ถามว่าจะทำไงได้บ้างพี่เจี๊ยบก็แนะนำให้ทานตาม
อืม ค่ะ อืม
step เลยของมะเร็งลำไส้ก็คือมีสามชนิดด้วยกันก็คือเป็นอูมิ
ค่ะ ค่ะ
นะคะจริงๆต้องมีมินแล้วก็เป็นฮาร์ท
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่ามินมินของเรายังไม่มาพี่เจี๊ยบก็เลยให้ใช้เอ็กโซแทนมินไป
ค่ะ
ปรากฏว่าด้วยค่าใช้จ่ายนะคะของเขาซึ่งไม่สามารถที่จะรับได้ก็เลย
อืม ค่ะ
เหลือแต่แค่อูมิแค่วันแค่อูมิอย่างเดียวอือฮึพี่เจี๊ยบก็เลยแนะนำว่าโอเคคืออูมิอย่างเดียวแล้วสภาวะของคุณแม่ซึ่งทรุดมากขนาดนี้พี่เจี๊ยบก็แนะนำให้ทานวันละสี่ซองเลยเขาก็บอกว่าแล้วคุณแม่จะทานได้ยังไงในเมื่อคือคุณแม่ไม่ยอมกลืนคือกลืนอะไรไม่ได้เพราะปากคอเป็นแผลพี่เจี๊ยบก็เลยให้ใช้โดยวิธีการใช้สลิงให้เขาดูดซื้อสลิงไปแล้วก็ให้เทเจลใส่ในแก้วในถ้วยเล็กๆแล้วก็ใช้สลิงดูดขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆนำไปหยอดให้คุณแม่เนี่ยค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดทีละนิดอือหือหยอดเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ค่ะ วันละกี่ซองคะ อืมค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
ปรากฏว่าหลังจากที่รับของไปคือพี่เจี๊ยบจะส่งให้เขาวันที่ยี่สิบสามได้รับของไปกว่าจะส่งให้ทางบ้านก็คงประมาณที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบห้า
อืม
เขาก็ไปทานก็ก็พยายามสอบถามว่าเออเป็นไงอะไรเงี้ยเขาก็โอเคยังยังไม่ได้รับคำตอบอะไรเท่าที่ควรปรากฏว่าพอมาวันที่สิบสาม
ค่ะ
นะคะสิบ สิบ สิบ สิบสามมิถุนายนอ่า
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาก็ติดต่อมาว่าขอซื้ออูมิหนึ่งกล่อง
อ๋อคือเริ่มทาน
พี่ก็เลยบอกว่า
คือเริ่มทานตั้งแต่วันที่อาจจะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าใช่ไหมคะของพฤษภา
ประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่าประมาณนั้นค่ะ
พฤษภา
ค่ะ
อืม
พี่เจี๊ยบก็ให้ให้เขาทานให้เขาเอ่อทานโดยการใช้สลิงอย่างที่บอกนะคะก็คือ
ค่ะ
เอ่อเนี่ยลักษณะนี้ก็คือให้ใช้สลิงสูดดูดเจลขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็พอปรากฏว่าได้ทานไปพอวันที่สิบสามนะคะน้องก็ติดต่อมา
ค่ะ
ติดติดต่อมาแล้วก็บอกว่าเออขอซื้อเอ่ออูมิให้คุณแม่ เอ่อส่งไปให้ทางต่างจังหวัดด้วยหนึ่งกล่องนะคะ
อืม
เออวันที่สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดมิถุนา
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าพี่เจี๊ยบก็เลยถามว่าเป็นไงบ้างเอ่อคุณแม่ดีขึ้นไหมเขาบอกโอ้ดีขึ้นมากเลยค่ะคือเคสนี้เรายังไม่ได้เห็นผลเลือดนะคะเพราะว่าเด็กคนต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องแล้วบางทีขอคุณหมอคุณหมอก็ไม่ค่อยให้ก็เลยไม่ได้รับผลเลือดมา
อืม อื ม ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือพี่เจี๊ยบถามเขาว่าเขาทานวันละกี่ซอง
ค่ะ
เขาบอกว่าทานวันละสองซองเพราะเราเห็นเขาหายไปสิบห้าวันประมาณสิบกว่าวัน
อืม อืม ค่ะ
ทานวันละสองซองอ๋อเหรอทานวันละสองซองเองเหรอแล้วเป็นไงแล้วสองซองแล้วคุณแม่ดีไหมคือจริงๆต้องดีอยู่แล้วแหละเพราะถ้าไม่ดีเขาคงไม่เขาคงไม่มาซื้อซ้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่กลับมา อ๋อ ค่ะ
อ่านั้นเขาบอกว่าดีมากเลยค่ะพี่ก็คือเขาก็เขียนมานะคะว่า
อืม ค่ะ
โอ้ยคุณแม่แบบดูหน้าตาผิวพรรณอิ่มเอิบหน้าตามีหน้าหน้ามีเลือดฝาดปากปาก
อืม อืม
เอ่อปากปากที่เป็นแผลหายไป แล้วก็คุณแม่กลืนอาหารได้แล้วก็
อืม อืม
ที่สำคัญก็คือคุณแม่ออกจากโรงพยาบาล
โอ
รับ้คีโมในเข็มที่แปดไปเรียบร้อยแล้ว
โอ
แล้วก็อ้อกจากโรงพยาบาลนี่ก็คือคุณแม่นั่งทานเจลอยู่
อ๋อ
อ่าเนี่ย
โอ้
คือก็เลยขอให้เขาถ่ายรูปมาให้แล้วก็บอกว่าเขาดีใจเขาบอกเขาก็บอกว่าเขาดีใจมากเลยเขา
ค่ะ อืม
เขาเห็นคุณแม่เป็นแบบนี้เขาก็ดีใจแล้วคือเราก็นึกในใจโอ้โหนี่ขนาดกินวันละสองซองเองนะ
อืม ใช
ดีข่นาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออดีเลยดีอย่างนี้เลยเหร้ออะไรเงี้ยเราก็เออโอเคเราก็ได้แล้วแล้วพี่เจี๊ยบก็ก็เก็บรวบรวมข้อมูลที่เขาเขาเขาให้ให้ให้มาเสร็จแล้วพี่เจี๊ยบก็บอกว่าพี่เจี๊ยบขออนุญาตเก็บข้อมูลบันทึกตัวนี้ตัวนี้นะอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกโอ้พี่ดีจังเลยหนูจะได้เก็บบันทึกของแม่ด้วยแล้วก็เลยทำเป็น
โอ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
รีวิวให้เขาเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำรีวิวแล้วก็ส่งไปให้เขาดูโอ้พี่เจี๊ยบดีใจจังเลยพี่เจี๊ยบดูแลลูกค้าดีจังแล้วก็อืมบอกเราก็เออเราก็บอกเราก็เราก็ดีใจนะแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ขอบคุณนะ
อืม อืม โอ้ ค่ะ อืม
ขอบคุณมากๆค่ะที่ให้เจลพลัสได้ดูแลครอบครัว เขาก็บอกว่าสามีเขาว่ามีปัญหาเรื่องความดันเบาหวาน
อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณแม่เขาดีขึ้น
ค่ะ
แล้วคุณแม่เขาดีขึ้นจริงๆเนี่ย เขาก็จะให้สามีเขาทานด้วย แล้วก็บอกยินดีค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือเป็นความประทับใจแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ยินดีที่ดีใจแล้วก็มาแชร์บอกต่อกัน
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็ขอขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะคะสำหรับเคสนี้นะคะพี่เจี๊ยบ ก็ขอให้เคสนี้นะคะ สุขภาพแข็งแรงขึ้นไปเรื่อย ๆ นะคะ จนสามารถ
ขอให้เขาทานต่อ
อา รับคีโมได้จนครบคอร์ส
ใช่ขอให้เขาได้ทานต่อเนื่องต่อไป ค่ะ
อา นะคะค่ะ
เนาะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี